นั่นไปไปต้มเหล้ารับจ้างเข้าผู้อายกกนั่น
มื้อเท่าไรไปต้มเหล้า
มือห้าสิบ
มื้อห้าสิบพัน
ไม่เห็น
โอ้มื้อละห้าสิบพันเลยพี่น้องเอ้ย
พอแห้งจังได้เงิน
อืม อ่าผู้นี้ห้ากะสองเดือนพี่น้องเป็นตาแพงคือหยังนี่เจ้าเจ้าป้อนข้าวแบบได้นี่เอ้ย
ยำเอา
ยำเอา
แม่นกินก็กินนมเองนั่นแหละ
เออคือบ่ซื้ออันข้าวอันไหนให้เรากินแน่
ลูกเอ้ยหาเงินไปใช้บ่มี
เออบ่มีเงินซื้อ
แม่น
กับสบายดีนะบ่าวนาสาวพ่อลุงแม่ป่าเบิดสุขุสุคน
อ้าว สบายดี
สบายดีเพิ่นสบายดี
สบายดี
กินแล้วพ่อเขานะ
กินแต่มีนั่นแหละยังบ่ทันนึ่งเขามัน
โอ้เขายังว่าทันหนึ่งซ้ำ
แม่น
อันนี้ อ่าเบิ่งอันนี้เบิ่งนะอ่าทนได้เอ่ยอันนี้หันบ่ลูกเจ้าไหน
แม่น
เออ
หากะสองเดือน
ชื่อแนวใดนี่ตั้งชื่อแล้วบ่
ตั้งชื่อแล้ว พร
ชื่อ
พรชัย
พรชัย
แม่น
เจ้านี่มีลูกจักคนเอ่ย
หกคนยังหกคนเจ็ดคนกับผู้เชียร์
โอ้ชื่อยังแน่นี่ไล่ลูกผู้ที่หนึ่งเอา
ผู้ที่หนึ่งนั่นอาไม
อาไม่
อาไข่
อาไข่
แม่นอาไตคำใบ
อาไต
ชีวิไล
<laughs> ซีวิไลอ่า
พรชัย
พรชัย
แม่น
หวยมีแต่สลายเบิดเลยตัวนี้ ยังก็อ่ะชื่อบ่ชื่อเอ้ยชื่ออ้ายชื่อบ่
อ้าวไม่แม่น
เบิ่งเบิ่งอย่าพาเบิ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาละหน่อย เอาเว้าชูพี่น้องพังดูภายแน่ อ้ายเจ้าเอ้ยเจ้าแล้วก็เจ้าพร้อม
อาไม
เออ
อ่านผู้ที่กก
อาไข่
แล้วก็ไผอีกคน
อาไต คำใบ ชีวิไล
มีแต่
พรไซ
พรชัย สลายน้ำหนาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ลูกเจ้าวังหันนี่เป็นสาวเลยได้หันเราอายได้หันเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้ได้สารน้องหน่อยบ่อายบ่ลูก บ่ต้องอายเด้อ
โดย
เอออ่าเออนั่งลงก็ได้เอื้อยเราเมื่อยแหละพี่น้องเอ้ย เอา อ่าเฮือนเจ้านี่บ่มีไฟฟ้านี่พี่น้องนี่เฮือนเอื้อยเรานี่ อ่าไฟฟ้ากูมีลูกอยู่ลูกหลายคนเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่โซลาร์เซลล์มาแหละคิดว่าบ่มีเงินเสียค่าไฟ เข้าไฟก็แพงนะเนาะคุมื้อนี้เนาะ
แม่นหาหกล้านหาเงินไปใช้
อ๋อ หาหกล้านพุ่นเนาะ
แม่น
พาโทพี่น้องเอ้ยก็แพงอยู่
ก็พี่น้องให้ชื่อให้สังกะสี
อืม พี่น้องเพิ่นซื้อให้
พี่น้องเอื้อน้องแต่บ้านในตารางมาแล้ว
อืมเพิ่นดูช่องสารแล้วเพิ่นซื้อให้เนาะ
เป็นแม่ฮักแม่แพงบ่แม่นว่าเอื้อน้องชื่ออันเคิงๆบ่แม่นเป็นแต่แม่ฮักแม่แพงกันแล้ว
อ๋อ เอ้าจามเลยผู้น้อยนี่จามแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้เขาโรงเรียนย่างไปเขาใช่ชนะ
อยู่นั่นย่าง
เจ้าย่างไปบอก
โดย
โอ้ย่างไปเขาโรงเรียนอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยก็ไกลเติบอยู่เอ่อค่ำมาแล้วพากันนอนไผนอนมันแล้วเนาะ
แม่น
ผู้อ้ายนี่ก็เป็นผู้บ่าวแล้วบัดนี้เอ้ายังแต่ผู้น้อยเลยใหญ่ไว้เนาะจุคอยเบิ่งกระโตลูกเจ้านี่ยืดไปเลยเนาะ
แม่น
มีแต่คนสูงๆผู้สาวน่ะก็สูงพี่น้องเอ้ยผู้นี้ก็สูง
มีคนสูง ผู้อายนั่นไปไปต้มเหล้ารับจ้างเข้าผู้อายกกนั่น
มื้อเท่าไรไปต้มเหล้า
มือห้าสิบ
มื้อห้าสิบพัน
ไม่เห็น
โอ้มื้อละห้าสิบพันนึงเลยพี่น้องเอ้ย
พอแห้งจังได้เงิน
อืมอ่าผู้นี้ห้ากระชองเดือนพี่น้องเป็นตาแพงคือหยังนี่เจ้าเจ้าป้อนข้าวแบบได้นี่เอ้ย
ยำเอา
ยำเอา
แม่นกินก็กินนมเองนั่นแหละ
เออคือบ่ซื้ออันข้าวอันไหนให้เรากินแน่
ลูกเอ้ยหาเงินไปใช้บ่มี
เออบ่มีเงินซื้อ
แม่น
อืมยังสิเอาอีกบ่ลูกนี่หกคนหกคน
บ่ บ่อยากเอาอีกเอ้ย
เออ ลูกเราใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยผู้น่ะก็ใหญ่เป็นบ่าวเลยซ้ำๆกับกับตากล้องเขาเลย
บ่แล้ว เออ
เออผู้หนึ่งก็ใหญ่เป็นสาวเลยโอ้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ผู้ใหญ่หมดเขานี่แล้วไปหาชอกหากิน
ลูกเรามีแต่ผู้งามได้ผู้ใหญ่น่ะก็หน้าตาดีได้นี่นางนี่ก็หน้าตาดีผู้สาวนั่นก็บ่งามๆนึงได้มีแต่ผู้หน้าตาดีเบิดเลยนี่อ่าใหญ่มานี่อนาคตคือสิไปไกลอยู่พี่น้องเอ้ยอีหลาใช้สินขาดไปโรงเรียนบ่ลูก
โดย
<laughs> คิดแล้วว่าบ่มีสินไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยอ่าบอกพี่น้องดูสบายดีเจ้าชื่อหยังแนะนำเพิ่นดูอ่าสบายดี
สบายดี ชื่อศิวิไล
อายุจักปี
สิบ
เอออายุสิบปีพี่น้องเอ้ยงามไหนนี่หน้าตาใหญ่มากนี่บ่ได้ขี้ร้ายนะคนแบบนี้พี่น้องเอ้ยเออเนาะตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
คิดบ่บ่มีสินไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยมีสินขาดนุ่งสินขาดแต่ว่าเสื้อขาวไปโรงเรียนก็บ่มีปึ้มมิกซอก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเป็ดไทยนี่เป็ดเจ้าบ่
แม่นน่ะอย่างตัวเดียวแหละมันตายหมด
เบิ่งเป็ดน้อยนี่เอ้าปบเลยคุณพี่น้องเอ้ยอ่ายังตัวเดียว
แม่นมันตายตอนหนาวนั่น
อืมเออเฮือนเรากับพี่น้องเอ้ย
ชื่อน้ำเวียด
ชื่อน้ำเวียด
แม่น
โอ
ฉีโตชื่อนั่นตายหมดยังตัวเดียวนั่นแหละ
้ เพิ่นขายให้ตัวเท่าใดน่ะ
โตสิบห้าพัน
สิบห้าพัน
แม่น
โอ้อ่านั่งละอ่าช่วงนี้โรงเรียนเจ้าพักบ่ลูก
โดย
อืมเมื่อได้โรงเรียนจะเปิด
มื้อหน้า
มื้อหน้า <laughs> มื้อหน้านี่วันที่เท่าใดฮู้บ่บ่ฮู้ซ้ำเออคิดว่านี่ฮู้จักความเลยพี่น้องหน้าตาเก่งบ่เลยอยู่คิดว่านุ่งสิ้นขาดไปโรงเรียนอยากได้สิ้นบ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ยไปขายหน่อหมอกหน่อไม้กับแม่พี่น้องเอ้ยอ่าดีแต่ว่าเจอกับ Billy เนาะอ่าคลิปก่อนนี่เจอกับ Billy ว่าโอ้ Billy ก็ขี่รถผ่านมาพอดี อ่าก็เลยว่าโอ๊ยบอกกับเอื้อยแล้วอยู่ว่าข้อยถามว่าข้อยสิเข้าไปได้บ่ว่าบ้านเจ้านี่ทางมันยากหลายเพราะว่าตะกี้ข้อยมาทางนี้อู้ยพี่น้องเอ้ยมาบ่ได้เลยรถจักรนี่เขียนย่ำขี้ตมนี่รถนี่หันก็ค่ากันเอารถใหญ่มาค่าอันนี้สบายยามแลงอ่าก็รถเข้ามาฮอดอยู่พี่น้องเอ้ยเข้ามาสะดวกสบายอยู่สำหรับเฮือนเอื้อยเรานี่อ่าในบ้านนี่ก็เห็นอยู่เฮือนหลังน้อยเฮือนหลังหันนึงแล้วก็เฮือนลาวนี่แหละที่ว่าบ่มีพี่น้องเอ้ยผู้นี้บ่มีก็ไฟฟ้าก็บ่มีแต่ว่าเรื่องข้าวกินก็อ่าลูกเราหลายคนพี่น้องเอ้ยอึดอยู่อึดกินอืมไก่ไผนี่ไก่เจ้าบ่ไก่เจ้า
โดย
แม่น
โอ้จักโตไก่เจ้าอะ
สาม
สามโตนึง
โดย
เลี้ยงพอดีเป็นหีดพี่น้องเอ้ยพอดีเอาหีดซื่อๆเนาะไก่สามโตนึงคือบ่เลี้ยงหลายๆนะนางฮะ
อย่าเลี้ยงหลายจะบ่มี
ตาย
มันตาย
โดย
เป็นตาแพงอะไรนี่เฮ้ยเป็นตาช่างแฮงนี่ไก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 ่เห็นน้ำลายปูมอยู่
เบิ่งบ่มีชอส่งเสือให้
อ้าวสุดเสื้อเด็กน้อยจะบ่มีบ่
บ่มี
เออบ่ได้ซื้อให้ลูกเลยบ่
อึดเงินซื้อบ่ได้ซื้อเอ้ย
อืม
<laughs> อย่าอันนั้นยังค่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ยนี่ได้เฮือนเรานี่บ่แม่นว่าอันนั้นนะพี่น้องเอ้ยเฮือนเอื้อยเรานี่แหละพากระแตะพาอิหยังคิดบอกก็เอาตอกใส่น้ำตั้งแต่แผ่นกระเพาะกระพุ้ยก็เอามาตอกใส่ไฟฟ้าบ่มีได้เฮือนเราพี่น้องเอ้ยเบิดบ้านนี่ก็เฮือนเรานี่แหละลำบากกว่าหมู่คิดว่าไปขายอ่าเครื่องกับแม่มื้อเช้านี่อยากได้เงินซื้อซื้อเครื่องไว้โรงเรียนแต่ก็บ่พอแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ายังขาดอยู่เนาะเงินซื้อสินซื้อหยังไว้โรงเรียน
เห็นเฮือนเขายังได้รถจักรที่นี่รถจักรแห้งรถถีบก็บ่มีเลยจะได้รถจักรแห้งไกล
ไป ไปใช้กันย่างตลอดบ่
ย่างเห็นลูกชายผู้ไปต้มเหล้านั่นแม่เอ้ยจะได้รถจักรจักสิขายไปช่างจะได้รถจักร
อ๋อ
เออไปหารับจ้างรับบายก็ชื่อได้เข้า
อืม อืม
เออ
พี่น้องเอ้ยก็เห็นครอบครัวเพิ่นนี่ก็ Billy ก็คือเห็นแต่กี้เคยมา
Khang ก็ก่อนนะมาละอันก็กระ
ข้อยมาแต่กี้มันรกเด้แถวนี้เนาะยังรกอยู่ตอนข้อยมาทางนี้ก็รกอยู่
อืม
แต่ว่าในบ้านเขาเจ้านี่แต่กี้มาทางนี้หามายากอ่าแต่ว่าคันเป็นยามฝนจักหน่อยก็มายากอีกคือเก่าแม่นบ่
เออมันไปทางนี้แล้วยามฝนก็บ่ได้มาทางทางนี้
น้ำห้วยมันตัดเลยทางนี้เนาะ
แม่
อ๋อเงียบคักเนาะอยู่บ้านเอ้ยเนาะ
แม่
อืมพี่ล่ะอยากได้หยังอยู่บ่ใหญ่มามีความฝันอยากเป็นอิหยังเจ้านะ
ไปเฮ็ดงาน
อยากไปเฮ็ดงาน
โดย
สิเอาเงินไปเฮ็ดหยังเฮ็ดงานคันได้เงิน
ฝากพ่อแม่
ฝากพ่อแม่แล้วพ่อแม่สิเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้เงินหึฮู้บ่พ่อแม่สิเอาเงินไปเฮ็ดหยังบัดนี้
จัก
อย่าตะลง
ถามแม่เบิ่งดูแม่สิเอาเงินไปเฮ็ดหยังคันได้เงินถามเบิ่งดู
เฮ็ดเรือน
เฮ็ดเรือนเออ Billy ก็หยอกน้องไอ้ชื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าถามเบิ่งเราเราเป็นคนที่เว้าจริงใจเด้เว้าเว้าตรงๆเว้าแล้วก็หน้านิ่งเว้าแล้วก็หน้านิ่งคนแบบนี้คันได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำนี่ก็ดีเด้คนแบบนี้เพราะว่าจะเป็นคนที่ Billy แนมเบิ่งคิดว่าน้องจะน่าอ่าน่าจะเอาเวียกเอางานเป็นเป็นหลักพี่น้องผู้นี้คนที่แบบนี้จริงจังขนาด อีหยังเลี้ยงอีหยังเอ่ยอยู่ตารางน่ะ
นั่นไก่สองโตว
ไก่ช่องโต
แม่น
อ๋อเบิ่งดู
ไก่
เอ้ยนี่
ไก่กับไก่เอ้ยน้องเอาให้แหละ
เบิ่งเด้อเอ้ย โอ้แล้วตะกี้นะผมเคยมาเฮือนเจ้าพิกายนี่เนาะ ตอนนั้นเจ้ายังบ่ได้ท้องบ่
แม่น ท้อง
ท้องแล้วบ่
มันแม่นสี่ห้าเดือนแล้วท้อง
ท้อง เออตอนข่อยมาอันใด
แม่น
โอ้คือว่าเห็นท้องแปะๆหนึงตอนน่ะ
บ่ได้ใหญ่ท้องเอ้ยบ่ได้ใหญ่
โอ
อื้ม
นี่เป็นตาช่างนี่
เป็ดตะเบ็ดมันอันออกมาละสองโลแปด
เออ พอออกพออ้อมอิหยังก็บ่มีเลยบ่
บ่มีนี่เขาเอาให้พระออมนี่ไปสวรรค์
โอ
ตอนนั้น้
ทางทางเพิ่นช่วยเหลือทุกข์ยากเนาะ
แม่น
เสียเงินจักกีบจักบาทนี่ไปโรงหมอนี่
เสียเงินแต่หกแสน
โอ้เพิ่นช่วยเหลือคันซักก็สิหนักกว่านั้นอยู่ข่อยเบิ่งนี่
เอาโกย <laughs> การอย่าเบา
อ๋อ
ยังก็เออ
ถือว่าในบ้านนี่ก็ก็
นี่ลูกชายกก
อ๋อผู้ใหญ่นะบ่
แม่นลูกชายกกแหละ
อ๋อโอ้รุ่นเดียวกับข่อยบ่จักนะ
<laughs>
ระดับชาวปลายเพิ่นเนาะ
อัน ยังล่ะ
ฮอด
หากะสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
โอ้สิบแปด สิบเจ็ดรุ่นเดียวกันกับน้องข่อยพูดมา เออ เราไปเฮ็ดเวียกต้มเหล้าอยู่พุ่นบ่
รับจ้างเออรับจ้างเขา
อืม
เออ
อ่าข่อยอยากเห็นผู้สาวแล้วผู้สาวน่ะพอไปอาบน้ำบ่มาเลยนี่จักเฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ยลูกสาวเรานี่พี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่เป็นสาวเท่านั้นเสื้อผ้าก็จักมีนุ่งบ่มีนุ่งบ่ได้ถามเลยอยากที่จริงก็อยากถามน้องเด้ อ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิได้มาดูเดือกแต่ว่าในใด Billy ก็จังจะเจอกับน้องให้ได้และจังมาถ่ายคลิปน้องให้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเห็นน้องว่าหั่นนี่คือคือว่าโอ้หน้าตาคือกับผู้นี้เลยผู้นี้ก็ตอนใหญ่ก็สิแบบนั้นแหละ แต่ว่าอีตนครอบครัวลาวพี่น้องเอ้ย
ผู้นั้นนั้น อายแต่ยังน้อยเด้ผู้ผู้เอ่ยผู้นี้จะใครแน่ผู้นั้นเด้อ
อืม
ถามผู้นี้ผู้ดำ
ปบบ่
บ่มาอาย
เออแฮงเจอตากล้องข่อยหล่อๆนี่แฮงปบเลย
ผู้นี้จะใคร ปบเลย
<laughs> พี่น้องเลยแล้วแหละเฮ็ดจังได๋สิได้เจอกันบัดนี้สิบ่ได้เปลี่ยนคนขี้ร้ายมานำบ่เราจังสิกล้าเว้านำ <laughs>
อายเขา
นี่เป็ดน้อยพี่น้องเป็ดเจ้านี่ แก้วๆเป็ดเราเลี้ยงพี่น้องเอ้ยมีตัวเดียวแหละ โอ้ยมื้อนี้ Billy ก็ มาเนาะมาเฮือนเราก็ถือว่าสิมาถือว่า ดวงเราแหละสิได้เจอกับเรานี่พี่น้องเอ้ย แปลว่าแนวใดแปลว่าใดไปอาบน้ำ
อืมโดย้
โอ เราบอกภาษาลาวนี่แจ้งเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ภาษาชนเผ่าก็แจ้งเลย อืมไปขายแล้วมื้อชื่อนี่ก็ไปขายอยู่บ่หน่อไม้
ไปขาย
ขายคู่มือเลย
ไปขายห้อย หน่อไม้สิอืดยามนี้
มันมีโอกาสแค่แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าข่อยจะได้เจอกับเขาเจ้าข่อยน่ะไปคู่มื้อบางมื้อข่อยออกมาหนึ่งโมงบางมื้อออกมาสองโมงแต่ว่าทุกๆมื้อนะข่อยต้องขึ้นทางเหนือทุกมื้อเลยข่อยอยู่นี่ห้าหกเจ็ดปีข่อยไปถ่ายคลิปเนี่ยประมาณสามปีสามปีปลายข่อยได้เจอเขาเจ้าแค่สองครั้งเท่านั้นโอกาสมันมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ที่ได้เจอเขาเจ้าไปขายน้ำหมองน้ำใหม่พี่น้องเอ้ยในบ้านนี่แต่
คู่มือคันยำหน่อไม้ในคู่มือเอ้ยไป
อืม
ไปเอาหน่อไม้ก็ย่างอีกทากครบยุงครบ
เคยมียูทูบเบอร์นำเข้ามาฮอดเฮือนแบบข่อยบ่เคยมาถ่ายอยู่บ่
บ่
เออเคยเพิ่นเคยซื้อเครื่องซื้อของช่วยเหลืออยู่บ่อยู่เนาะเคยเห็นอยู่บ่
บ่เคย
แสดงว่ามีแต่ข่อยเลยได้เจอเจ้าเนาะ
แม่น
โอกาสเจอเขาเจ้ามันน้อยแฮงเขาเจ้าออกไปแต่นี่นะพี่น้องเอ้ยไกลเติบได้ย่างออกไปแต่นี่ไง
แม่น
แต่ว่าเรื่องเฮือนเอื้อยเรานี่ก็ขาดเขินอยู่พี่น้องเอ้ยคือน้องลานี่ก็ข้าวกินนี่เบิดเฮือนเบิดซ่านนี่ ลูกหกคนนี่เดี๋ยวนี้มีข้าวจักกิโลในเฮือนเอื้อย
เอาได้แต่ข้าวอันน้องเอาให้เมื่อกี้นี่แล้ว
โอ้เท่านั้นบ่
แม่น มื้ออื่นเช้านี่อึดอีก
อืม มื้อเช้าก็อึดอีก
อึดอีกอันนั้นกินแมลงเขาก็ น้องเอาให้
อ๋อ อึดข้าว
มาและต้มมี ตัว น้องเอาให้เมื่อกี้นี่แหละ
อืมลูกหลายคนเนาะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย อ่าปองไปเอาข้าวมาให้อ้ายในรถถุงหนึงเด้อ เออเอาข้าวมาให้นางหลานี่ก่อนกับมีให้เพิ่นได้ต้มกินอีก อ่าค่อยก็อ่าเฮ็ดเป็นถุงไว้เป็นถุงเป็นถุงเอาไว้ช่วยเหลือ
อืม
พี่น้องเอ้ย เห็นเห็นนางน้อยนี่ก็โอ้ยเป็นตาแพงคือหยังนี่ ตาเจ้าเนี่ยบอดแต่เกิดเลยบ่เอ่ย
บ่ บ่แบรนด์แต่เกิด งาม บัดใหญ่ๆมาเป็นไข้จือก็เลยเป็นตาบอดเลยบ่ฮู้จักเลย
เออ อ๋อ เป็นตาบอดเลย
อืมพ่อก็ตายปะตอนตาบอด
อ๋อ พ่อก็ตายปะตอนตาเจ้าบอดนั่นแหละ
แม่น
อ๋ออ่ะ จับซั่น
เป็นลูกกำพร้าซ้ำอีก
เออ อันนี้เขาเอาให้เด้ออันนี้เด้อให้อีกถุงหนึงยันบ่พอกินมื้อเช้านี้เอาให้เพิ่นถุงหนึงอันนี้เอาให้อีกถุงหนึง อ่าคันว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้นำหลังก็สิเอามาให้คันว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะเนาะ
โดย
เออข้อยก็สิมาแวะเจ้าเรื่อยๆอยู่ดอกนี่คือเก่าแหละเอาไว้ต้มกินแลงเด้อล่ะเด้อ
อ่ะ อืมนบละลบลบนะ
อ่าขอบใจดูขอบใจเด้อ
ขอบใจ อืมขอบใจสบายดี
ขอบใจ
นบตี้ๆอะยังอะไร
อันนี้แบบ อันนี้ไอซิซอนเนี่ยนบซ่าๆขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออซ่าๆประมาณนี้เด้อมื้อหน้าครับผู้ใหญ่เอาของให้เด้อ
โดย
เอออ่าก็เป็นตาแพงอยู่พี่น้องเอ้ยลูกสาวเรา โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาหาน้องใหม่เนาะถ้าว่าผู้ใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่ว่าเอ็นดูสงสารที่ว่าถือ ถือชะตากับน้องเพิ่นอยากซื้อชุดนักเรียนให้เพิ่นก็ Billy ก็ยินดีเป็นสะพานบุญนำมาให้เนาะแต่ว่าบ้านเราเข้ามายากอีหลีเนาะโอ้ข่อยเสียวยันไม้ขูดรถกับแพงทางแคบๆนึงเลยบ้านเจ้านะ
โดย โดย แม่น
คันขับรถบ่เก่งเนี่ยเรียบร้อยเลยรถลายเลย
แม่น
คันรถฮุนดอกฮุนไดเนี่ยมันน้อยรถแต่ข่อยมันใหญ่มันมันยามมันขูด
แม่น
เออเอ้าข้าจะมื้อหน้าเด้อน้องหลาเด้อ
อืมขอบใจ
อยากได้ชิ้น
สบายดีสบายดีแม่มัง
นักเรียนอ่ะสบายดีผู้ใหญ่เพิ่นนะ
สบายดี
สบายดี
อืม
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคีนสุขมานร่ำรวยพี่น้อง
อืมสบายดีสบายด ดีมีแฮง
<laughs> บ๊ายบาย
ให้โชคให้มาน